เปเป้เป็ดน้อย
ต้อยติ่งค่ะ
ออมสินครับ โอ้
เงินไม่พอจะทำยังไงดีนะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้อง ณโมนะคะ ไทยพีบีเอส Kids จะพาเพื่อนๆไปสนุกกับการออมเงินค่ะ ในการ์ตูนเปเป้เป็ดน้อย ตอนเปเป้ออมเงิน มาลุ้นกันว่าเปเป้ออมสิน และต้อยติ่งจะทำยังไงถึงจะได้เงินไปซื้อว่าวค่ะ
เป็ดน้อยชอบคอยสงสัยนู่นนั่นอะไร อยากเห็นอยากรู้ กล้าคิดกล้าทำโอ้โหสนุกน่าดู พอได้รู้กระโดดปรบมือดีใจ